วันนี้นะคะ ให้เข้ากับเทศกาลเริ่มหน้าฝนแล้ว กับแคปชั่นชื่อตอน แคปชั่นวันฝนตก Rainy ที่รัก เมื่อพูดถึงหน้าฝนนะคะ บางคนก็อาจจะนึกถึงสายฝนเย็นฉ่ำโปรยปรายลงมาจากท้องฟ้า ช่วยให้บรรยากาศรอบตัวเย็นขึ้น รายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นสามารถติดตามรับฟังกันได้นะคะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดกับคลิปดีๆวลีเด็ดๆตอนต่อไปนะคะ โดนฝนอาจจะเป็นไข้ แต่ถ้าโดนใจคงต้องเป็นเธอ ฝนตกเราก็ชอบเหม่อ หน้าเธอเราก็ชอบมอง ฝนก็เท ใจก็เซ มันเลยว้าเหว่นะเออ เจอฝนเธอจะหนาว แต่ถ้าเธอเจอเรา เธอจะรัก ฝนตกมันจะหนาวหน่อยๆ คิดถึงเธอบ่อยๆ ไม่ได้จะอ่อย แต่จะอ้อน